หวัดดีไอ้พวกไก่ ใช่และพี่หมายถึง พวกไก่ ไอ้ไก่ อะ ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมพูดหยอกเล่นนะครับคนดูอย่า dislike พี่นะครับกดไลค์คลิปผมด้วยนะครับคนดูคลิปในวันนี้ผมจะมาขึ้นสิบห้าล้านด้วยผลเยติเป็นผลใหม่ที่เหมาะกับมือพี่มากนะครับแน่นอนผลใหม่มันเหมาะกับ sankung อยู่แล้วไอคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนถกเถียงกันเยอะมากเลยว่าผลเยติจะสู้มังกรหรอผมพูดตรงๆนะถ้ามังกรไม่ใช้ร่างสุดยอดของมันอะร่างแปลงร่างของมันอะ สู้ได้นะครับต่อให้จะเป็นร่างไฮบริดเยติก็สู้ได้สบายเลยแต่ถ้ามังกรแปลงร่างเมื่อไหร่ไม่มีใครสู้มันได้หรอกพูดตรงๆเลยหนีอย่างเดียวครับหนีก็ยังไม่รอดมีผลเดียวที่ล่าจน สิบสี่จุดเก้า เรียบร้อยเพราะว่าคลิปที่แล้วผมล่าจนถึงสิบสี่ล้านนะครับไอคลิปที่ขึ้นสิบสี่ล้านด้วยมังกรอ่ะแล้วผมก็ได้ไปล่าด้วยผลเยติจน สิบสี่จุดเก้า ล้านบอกเลยผลนี่อย่างโกงผมได้ combo มาแล้วไปฝึก combo มาเรียบร้อยและเซิร์ฟนี้ ก็มีคนเล่น โอ้แต่กี้นี่ยังเยอะอยู่เลยไม่ใช่เหรอกูขอเวลาเปิดคลิปแป๊บเดียวนี่หนีออกเซิร์ฟหมดเลยแม่ง พี วี พี มา พี วี พี กับผมหน่อยครับอุ้ยไอ้เหี้ยมันเกตอยู่ ชิบหาย ผมพูดเล่น กูพูดเล่นกูพูดเล่น มึงไงไอ้แม่งบินเข้ามาข้างหลังมึง
ยาวหรือเปล่าเกมไอเวน
ตะกี้นี่ใจเต้นตุบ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 แม่งบินกันมาข้างหลังทั้งสองรอบมึงบ้าไปแล้ว เดี๋ยวรอมันเกตหมดนะครับเราค่อยเข้าไปสู้เอาเรียบร้อยหมดแล้วนี่ หมดแล้วนี่ โยนและสเมตต่อแล้วกด skill F ปุ้งปุ้งปุ้งแล้วก็ตบกหูไปอีกหนึ่งดอกเอากดไม่ได้โดนขัด skill แล้วคำรามตุยหนึ่งคิวครับโอ้โหยังไงไอ้ตัวนี้ตัวที่สองกูจะสิบห้าล้านแล้วฮัลโหล ผมประตูผมประตู ผมประตูนี่คือพอต่อกรได้แต่ก็ไม่ใช่คู่แข่งสักเท่าไหร่ว่ะน้องรัก เอ้า เอ้าเฮ้ยเอ้า ตายนี่มึงเปิดประตูไปตายเหรอกูปัดเป๋ดีกว่าวะ มันจะได้ไม่ทิ่มตานะครับ ซันนี่ชิลเฮาส์รู้จักบ่ เออเอ้าผมนึกว่ามันไม่ได้เปิด พี วี พี นี่วิ่งมาเปิดอย่างนี้เลยเหรอมันจะดื้อด้านเกินไปแล้ววัยรุ่น มามึงจะดื้อด้านเกินไปละ คือผมต่อให้ผมไม่เกตเลยอะคนดูสมัย ตบกกหูยังรอดอีกฮัลโหลอันนี้ไม่รอดแล้ว คำรามสวย
กูนึกว่าเจ๋ง
ตบกกหู ก็คือกลัว ผมพูดตรงนะลุมก็ยังเอาผลนี้ไม่ลงอะครับคนดูถ้าไม่กดเกตอะลุมมันลุมได้สองตัวพอสู้ได้อยู่แต่แต่เยอะกว่านั้นนี่ไม่ไหวอะ ตกใจหมด ผลพระซะด้วย มาดิ มันจะไปไหน โอ้โหแม่งมาตีแล้วก็หนีอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งทำบั๊กหนีด้วยดูมันทำมันทำบั๊กหนีผม นี่ไงสเมธไม่รู้ว่าคนดูดูนะผมพยายามจะจอยเซิร์ฟเวอร์นะครับสิงคโปร์พิมพ์อ่ะอ้าวได้ดิอย่างงี้กูเปิดเผ่าใส่เลย ไหน combo พี่สิน้อง อยากเจอว่ะ อยากเจอตึงๆมึงอะไรฉวยโอกาสเหรอฉวยโอกาสเหรอฉวยโอกาสเหรอครับ ยัดเข้เท่จังเลย combo นี้เท่จังเลยครับพี่เท่จังเลยครับพี่ เท่จังเลยครับพี่มาหลอมหลอมหมื่นหกไอไก่เท่จังเลยครับ combo พี่อะครับเก่งจังเลย เก่งจังเลยทุกคนปรบมือให้เขาหน่อยสิครับปรบมือเลยเก่งมากเลยอ่ะประชดด้วยแค่นั้นแหละไอไก่มาดิ เอาไม่กล้าเปิด พี วี พี ดูไว้ กลัวเข้าเส้นเลือดเข้าสมอง เออโอ้โหดูหน้ามันดิ มันสามารถใช้หน้าคนอื่นได้อย่างนี้ด้วยเหรอวะนี่นี่เมสซี่หรือเปล่าเนี่ยไอ้มุมข้างนี่เหมือนเมสซี่เลย เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเทรดผลสายฟ้าให้หน่อยมึงบ้าหรือเปล่าใครจะให้เนี่ยทุกคนดูไม่สามารถค้นหาเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ได้แล้วอะเสียใจวะแม่งตอนนี้ผมตบอีกประมาณนิดเดียวนะครับอีกตัวสองตัวก็ค่าหัว สิบห้าล้านแล้วไอ้นี่แม่ง มาดิ มึงคิดว่ามึงจะสู้กูได้หรอ กูนี่มหาเทพ sankung สแมัช ตบกหูไปอีกหนึ่งดอกมาดิครับอย่าหนีแล้วกันนะขอแค่นี้แหละ ขอแค่นี้อย่าหนี ขอแค่นี้เลยเพราะกูตามยากไอเวนนั่นไงแม่งมันหนีกูขอแค่นี้ไม่ได้หรือไงฮะมึงจะหนีไปไหนวะไอไก่โอ้ดูมันหนีดิโคตรสมเพชอะครับดูมันดิไอไก่เฮ้ยทุกคนดูดิครับค่าหัว ห้าจุดแปด ล้านหนีหางจุกตูดเกินเท่มากเลยครับพี่มา combo คนอื่นพอจะตายแล้วหนีหางจุกตูด ไอ้สัสเดินเสียเวลาชิบหายเลยมาสู้ผมไม่ได้หรอกนะคนดูต่อให้จะ โอ้โหแม่งออกเซิร์ฟเลยเหรอเท่เกินชีวิตไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้หนีอย่างเดียวไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้หนีหางจุกตูดเลยไอไก่มีค่าหัวสิบล้านโอ้ยแล้วแม่ง war clan กันอยู่หรือเปล่านี่เฮ้ย sankung มาแล้วครับ บังอาจเล่นโดยไม่เชิญเทพเจ้าเยติหรอ ไม่เชิญเทพเจ้าเยติหรอเอาไปกิน smash แม่งไม่เข้าเลยอะไรวะเนี่ยเอามันเกตอยู่ โอ้โหแม่งมันเอาผมยับเลยคนดูแม่งลุม มาดิเฮียลุมเหรอไปก่อนกูล้อเล่น เอ้า ทำไมกูหนีไม่ได้วะเผ่ากูลมันตัดกูหมดเลยเหรอนี่ฮะเบื่อว่ะทำไมต้องโดนลุมกูจะได้ขึ้นสิบห้าล้านไหมวันเนี้ยไม่ไม่สิบห้าล้านกูไม่ยอมมาคลิปเนี้ยไปล่าง โอ้โหแม่งเกตกันหมดเลยแล้วกูจะสู้ใครได้วะ แล้วแม่งลุมคนดูดูดิสามตัว ไม่ใช่นะไม่น่าจะใช่สามตัวแล้วว่าทั้งแคนอ่ะตอนเนี้ยลุมกูหมด สังเกตดูนะผมเข้าตัวนี้ปุ๊บตัวนี้มาไอ้สองตัวมาอีก อะไรของพวกมึงมึงเต็มกันหรือเปล่าหนึ่งหนึ่งไหมน้อง กล้าหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าหึ กล้าไหมโอ้ดูดิคนดูแม่งมาตุ๋ยทำไมวะไอ้เอ้ย หึไอ้ไก่ มึงมาตุ๋ยทำไม หึ แม่งมันเกรด วี สี่ อยู่อ่ะผมก็ไม่อยากเข้านะคนดูแม่งเสียเวลาจัด อ๋อ โอ้แม่งดูดิกูโดนตุ๋ยอีกแล้วไอ้เหี้ยมันมันทีมเดียวกันปะวะนี่กูเริ่มซักหัวร้อนแล้วตอนเนี้ยแบบผมฆ่าตัวหนึ่งจะตายมันก็แบบมาตุ๋ยอะคนดูแบบมาแกล้งกูเกินคว้าหัวตกเลยสรุปคลิปนี้กูจะขึ้นสิบห้าล้านไหมกูต้องเก็บไอ้พวกนี้นะเลี้ยวล้อ เออมันแคนเดียวกันนี่ว่ะว่ากูมาผิดที่ว่ะ โอ้มันลุมกูไอ้เฮ้ยมึงหนึ่งหนึ่งกันไม่เป็นหรือไงวะ ค่าหัวกูตกยับเลยคนดูมันไม่มีใครหนึ่งหนึ่งกับผมสักคนเลย มันทีมเดียวกันหมดเลยสามตัวเอาตรงนะ ลุมสองกูพอสู้ได้ลุมสามนี่กูพอเลยเฮียแม่งสามตัวนี่สู้ไม่ไหวจริงนะครับถึงมันจะโหดแค่ไหนแต่ถ้าโดนลุมสามตัวพร้อมกันตายผมว่าตายทุกเผ่าอ่ะตายทุกผลน่ะน่าจะมีมังกรที่รอดอยู่อันเดียวแต่กี้นี่ แต่กี้นี่ลูกตุ๊ดเกินนะครับไม่กล้าหนึ่งหนึ่งสักคนเลยคือจะตายแล้วก็วิ่งหนีนะแม่งลากเพื่อนมาช่วยอีก
A few moments later.
โอ้โหกูเจอและเซิร์ฟนี้แต่ดูทรงเหมือนเซิร์ฟนี้จะมีโปรอ่ะคนดู เป็นเซิร์ฟที่คนค่าหัวน้อยนะครับแต่ว่าเขาก็อยู่กันไม่รู้ทำอะไรกันอยู่ แต่กูขอแค่มาสู้กับกูอ่ะขอแค่นี้ไอตัวนี้เปิดหรือเปล่าพี่พีไม่เปิด วันนี้เหงาจัดเลยนี่กูอัดคลิปมาจะห้าสิบนาทีแล้วไม่มีใครเล่นด้วยเลยคนดูจะชั่วโมงแล้วนี่กู smash สงสัยผลนี้มันโหดเกินไม่ก็คนเล่นโหดจัดตอนเนี้ย โอ้เย็ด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 ซิกแซกหนีซิกแซกหนี ซิกแซกหนีเหรอ ซิกแซกหนีเหรอหลายคนบอกว่าอยากให้ skill มันกว้างกว่านี้นะครับเพราะว่ามันตามยากอันนี้ก็เรื่องจริงอยู่นะคนดูผลเนี้ย ค่อนข้างที่จะ skill ใกล้นะครับแต่ว่า speed การวิ่งอ่ะมันไม่เยอะเว้ยแล้วมันตามยากอ่ะคือหนีได้สบายมากเลยแต่ถ้าบวกตรงๆอ่ะไม่สู้หรอกอ้าวอันนี้เปิด พี พี เฉยมาดีวัยรุ่น คำรามต่อดูดิดูมันกิ้งหนี ดูมันกิ้งหนี นี่จะหลงจะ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 เหลี่ยมจะเหลี่ยมโอเคตายอ๋อค่าหัวกูจะขึ้นสิบเก้าเอ้ยสิบสี่จุดเก้าเมื่อไหร่เนี่ยแม่งตกมาโคตรเยอะเลยโดนไอ้สบะสังคมสามตัวนั้นลุมอ่ะโดนไอ้ไก่สามตัวนั้นเบียวใส่กูตายเลยกะจะมาเบียวใส่เขาเขาเบียวคืนแตกมันสามคนไงคนดูลุมอ่ะครับใครจะไปสู้วะลุมนี่มีกี่ skill วะนับใส่กันนี่มีเป็นล้าน skill หรือเปล่านะ พี่มาช่วยแล้วน้องไม่ว่าน้องจะเจอเรื่องอะไรอยู่ตอนนี้พี่มาแล้ว พี่มาตุ๋ย อู้ไอ้นี่ผลประตูกูควรเล่นกับมันต่อดีไหมนะฮะ โอเคตายแม่งดีนะมันไม่เปิดประตูนี่อ้าว ตกใจหมด สวยตายกู combo มั่วแต่ตายเฉย สิบสี่จุดเก้า เรียบร้อยผมประตูเหรออย่าหนีกูนะเพื่อนอย่าหนีเรา สวยค้างหัวฟรีอีกแล้ว ตบบ้องหูใครไม่รู้เลยตบไว้ก่อน ให้เปิด พี พี ป่ะ เอาเปิดทำไมตอนแรกตบไม่โดนวะ ไหนบอก skill ตัดเคนทุก skill ยังไงล่ะเยติ อ้าวชิบหาย เปี้ยงเฮ้ยมันเปิดประตูหนีชิบหายแล้ว อ่ะตายโอเคมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะมึงเรียกกูมาตรงนี้แล้วก็โดนกูตบแตกไอ้ไก่อ่ะเอาตรงถ้าเซิร์ฟแบบเนี้ยผมสบายเลยครับแบบไม่ลุมแบบหนึ่งหนึ่งกันอย่างนี้นี่กูสบายเลยกูล่ายันห้าสิบล้านก็ได้แค่ค่าหัวบอยยากทำอะไรกันอยู่วะเซิร์ฟนี้เนี่ยบริจาคค่าหัวให้พี่ได้หรือเปล่าน้อง ดิสกูจะเต็มแล้วค่าหัวกูยังไม่ได้เลยเนี่ยกูยังไม่ได้คลิปเลย เอ้าชิบหายกูดู ผมลืมกดเปลี่ยนผลบันไลละถอยก่อน เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูถามจริงใครจะสู้มึงได้สามรุมหนึ่งอีกแล้วตอนนี้กูเจออีกแล้วเหรอนี่วันอะไรวะเนี่ยมึงลุมกูได้ไงนี่กูคนเดียวนะมึงสามตัวลุมคนเดียวนี่มึงบ้ากันหรือเปล่าวะมึงเต็มกันหรือเปล่าเนี่ยไอ้เวนเอ้ย กูตบไอ้ไก่นี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรากูเกตได้เมื่อไหร่มึงโดนกูแน่ พี่ขอเอาคืนนะน้องอย่ารักกู ไอ้ที่นี่ค้างบนอากาศนานยังไง อ้อกูโดนลัดกูบอกว่าอย่าลัดไงมึงมาดิไอ้เชี่ยแม่งโคตรขี้ลัดโคตรขี้ลุมทุกคนดูสี่ลุมหนึ่ง มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ยังไงไอ้พวกโง่ตายหนึ่งครับแค่นั้นแหละ มึงด้วยแตก
Easy.
มึงอีกตัวสวะ เฮ้ยมันลุมกูเยอะเกินไปปะวะเนี่ย จี เอ็ม โอ้ อะไรเนี่ยไอ้แม่งเอ้ยมันเยอะมากเลยคนดูนี่กูเจอนี่วันเหี้ยวะเนี่ยหรือ จี เอ็ม มัน nerf แล้ววะผมรู้สึกมันไม่ค่อยโกงแล้วว่ะไม่หรอกเป็นเพราะกูโดนลุมนี่แหละไอ้พวกเด็กเปรตที่นี่แม่งมันเป็นที่อะไรกับกูนักหนาวะ กูจะอัดจนกว่าจะสิบห้าล้าน กูเบื่อโมจิไอ้เหี้ยนี่ชอบลูกเหล่อจัดเลยโอ้โหเหี้ยแม่งมันลุมกูคนเดียวนี่หว่ากูเพิ่งสังเกต ตายหนึ่งไอ้ควาย ขี้ลุมมึงในโง่ คือผมต้องเล่นแบบว่าโคตรเชิง โอเคตายไอ้ที่นี่ตายคนดู แล้วดูมันดิเวลาผมคอมโบได้แม่งลุมกันมาสามตัวสี่ตัว ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่โคตรเหี้ยเลยผมสู้ได้นะถ้ามันไม่เกตใส่ผมอะ